เราทำยังไงที่จะให้มีโปรไฟล์
ค่ะ
ที่บอกคุณสมบัติของนักการเมืองเพื่อให้ประชาชนที่เขาเป็นผู้บริโภคเขาจะได้รู้จักเลือกว่าโอ้ยคนนี้เนี่ยเป็นยังไงเป็นยังไงบ้างนี่ขนาดดิฉันแค่เสนอในวุฒิสภาให้ทำเว็บไซต์ของวุฒิสภานะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ลงจำนวน การเข้าประชุมในแต่ละสมัยของสมาชิกทุกคน
การ ค่ะ
แล้วก็ลงจำนวนการลงมติ เพราะบางคนก็มาเซ็นชื่อแล้วก็ไม่มาลงมติ
อืม
ไม่มาประชุมก็มี
ค่ะ
อันนี้อาจจะเป็นเพียงเรื่องพื้นฐานสุดเลยนะฮะ
อืม
ว่าคุณมาทำงานคุ้มค่าเงินเดือนหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะเราเห็นสภาล่มสภาอะไรมีอะไรตลอดเวลาแล้วประชาชนก็รับไม่ได้
อืม
แต่ประชาชนรับไม่ได้แต่เพราะว่านักการเมืองเป็นสินค้าที่ขายขาดห้ามคืน ซื้อแล้วซื้อเลยพอซื้อแล้วหมดอายุคืนไม่ได้
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นเมื่อสินค้าที่มันผูกขาดแบบนี้เนี่ยประชาชนก็จะไม่มีทางเลือก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญต่อไปคุณต้องแก้ให้ประชาชนสามารถมีทางเลือก
อืม
สินค้าคุณต้องมีอย.สคบ
ค่ะ
ของนักการเมืองมากำกับ
ค่ะ
หรืออย่างน้อยสุดยังคิดว่าโปรไฟล์นั้นเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าหนึ่ง
อืม
นักการเมืองในกในขอนางกอะไรคนนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าประชุมเนี่ยอย่างน้อยสุดขั้นพื้นฐานเลยคุณเข้าประชุมกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ มีความรับผิดชอบต่อกิจที่ตัวเองทำไหมอืม
คุณมาลงมติกี่เปอร์เซ็นต์ และถ้าจะลงลึกไปกว่านั้นก็
อืม
การลงมติของคุณเนี่ยเป็นการลงมติที่เป็นประโยชน์กับประชาชนมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
คือเราสามารถดูสิ่งเหล่านี้ลงไปอันนี้คือโปรไฟล์
อืม ค่ะ
ที่นักการเมืองควรจะมีและยังคิดว่ากกต.เนี่ยควรจะต้องเป็นคนทำเพราะเขาเป็นองค์กรแรกที่จะกลั่นกรองคนเนี่ยเข้าไปเป็นนักการเมือง
อืม ค่ะ มีผู้มีสิทธิ์สมัครใช่ไหมคะเออค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยคุณสมบัติเหล่านี้คุณต้องให้ประชาชนรู้
คุณรสนาขาจากที่ทำงานมานะตั้งตอนเป็น NGO แล้วก็ตอนนี้เป็นประธานกรรมาธิการตรวจสอบเรื่องการทุจริตและ
เสริมสร้างธรรมะ
เสริมสร้างธรรมาภิบาลแน่นอนต้องไปขัดผลประโยชน์กับใครต่อใครเขาเพราะต้องมีหน้าที่ไปจัดการอะกับคนที่ทำไม่ดีอะคนที่ซุกซ่อนอะไรต่ออะไรไว้ใช่ไหมคะถามจริงกลัวไหมอะ
ค่ะ ตอนทำเรื่องทุจริตยาถูกฟ้องก็กลัวเหมือนกันนะ
ค่ะ เออ เออ
ถูกวางระเบิดก็กลัวแล้วคนมาถามบอกว่ากลัวไหมบอกก็กลัวสิจะไม่กลัวได้ยังไง
เอาจริงป่ะเออ เออ อ้าว เออทำไงดี
คือเราก็ไม่ต้องการที่จะทำอะไรท้าทายนะเราก็พยายามทำไปตามระบบแล้วก็
เออ ค่ะ
ความกลัวก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะใครจะกล้าบอกว่าตัวเองไม่กลัว
อืม เออ
แต่การที่กลัวแล้วไม่ทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่ใช่วิสัย
เออ
ยังคิดว่า ถ้าเรากลัว คนที่ไม่ดีเขาก็จะกำเริบเสบสาร
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าสิ่งแรกที่เขาจะทำให้ประชาชนยอมสยบยอมก็คือทำให้คุณเกิดความกลัว
ค่ะ เอาความกลัวเข้ามาใส่เรา
เพราะฉะนั้น ประชาชนก็ต้องพยายามไม่กลัว
ค่ะ
ในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะส่วนใหญ่นะคะคุณรสนาคะที่เราเห็นในสังคมทั่วไปนะคะว่าคนเราพอถึงมันก็เป็นจังหวะชีวิตนะคะทำงานยากจากเล็กๆประสบความสำเร็จนะคะ เป็นคนดัง ตอนนี้มีตำแหน่งอยู่ในสภาคนทั้งประเทศจะพูดว่าคนทั้งภูมิภาครู้จักก็ได้เขาบอกเนี่ยคนเราเคยดีๆอยู่เนี่ยพอมันมียศมีลาภมีอะไรต่ออะไรมันก็อาจจะพาไปที่เสื่อมเนี่ย
ถูก
เคยจะเตือนตัวเองหรือว่าจะดำรงตรงนี้ไว้ได้ยังไง
โอ้นี่ดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นประเด็นสำคัญมาก
ค่ะ อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยยิ่งถึงบอกไงฮะว่าไอ้ความเป็นชาวพุทธก็คือการต่อสู้กับเรื่องของกิเลส
อืม
และเราต้องไม่ประมาท
ค่ะ
นะคะว่าสิ่งที่เป็นอกุศลแม้เพียงเล็กน้อยเนี่ยเหมือนยาพิษที่อยู่ในน้ำของเราเนี่ย
อืม
ก็สามารถทำให้เราตายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การที่จะสร้างระบบต่างๆเนี่ยจึงมีความสำคัญเพราะฉะนั้นยังคิดว่าทั้งความเป็นที่จะทำดีเนี่ยมันต้องมีสังคม
อ่า โอบล้อมมันอีกชั้นหนึ่ง
โอบอุ้มโอบล้อมทั้งตรวจสอบ
ค่ะ
ทั้งให้กำลังใจแล้วต้องฉายสปอตไลท์ลงมาเพราะฉะนั้นยังคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ยังคิดว่าในฐานะที่เป็นชาวพุทธนะฮะ
ค่ะ
ยังคิดว่า เราทำงานไม่ได้เพื่อที่จะบอกว่าเราโก้หรูมากเลยอยู่ในสภาแต่คุณได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์จริงหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วคุณได้ขัดเกลากิเลสของคุณเนี่ยที่คุณจะไม่ถูก กิเลสนั้นล่อลวงคุณ
ค่ะ
ได้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะที่ สนทนากับเราถึง2สัปดาห์ติดกันนะคะนี่คือสิ่งที่รายการมอบให้นะคะนิตยสาร Anywhere แล้วก็นี่ค่ะ เป็นงานวิจัยนะคะเกี่ยวกับสตรีแถวหน้าของเอเชียนะคะ
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนดิฉันเชื่อว่าคุณรสนาจะเป็นอีกคนหนึ่งในอนาคตนะคะแล้วก็อีกเล่มหนึ่งค่ะเป็นงานวิจัยเรื่องบทบาทและอิทธิพลของภริยานายกรัฐมนตรีผลงานของดิฉันเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ดิฉันคิดว่า ในกรณีของนักการเมืองที่นำเสนอไว้นะคะว่าทำไมจึงไม่มีอย.ทำไมจึงไม่มีสคบและก็ทำไมถึงยังไม่มีสมก.เป็นไอเดียและเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือระบบนะคะในสังคมเรานั้นควรที่จะเพิ่มการตรวจสอบให้เข้มข้นขึ้นก็เชื่อว่าเราจะสามารถผลิตนักการเมืองที่ดีเพิ่มขึ้นได้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมคะเวลาหมดพอดีนะคะหวังว่าท่านจะได้ประโยชน์จากการพูดคุยของเราทั้งสองคนนะคะโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ พูดว่า
เป็นไงบ้างครับเรียกว่าเนื้อหาสาระน่าสนใจมากๆเลยนะครับแน่นอนพันมาพาทอล์กในสัปดาห์หน้ายังมีแขกคนพิเศษนะครับที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่บอกใบ้ให้ว่าเป็นคนในแวดวงการท่องเที่ยวนั่นเองนะครับเป็นหญิงเก่งอีกคนหนึ่งครับที่เป็นผู้นำในวงการท่องเที่ยวทั้งในเมืองไทยรวมไปถึงนานาชาติด้วยจะเป็นใครไม่ควรพลาดในช่วงของสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับช่วงท้ายรายการเราแบบนี้ครับเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับคุณสามารถส่ง SMS เรียกว่ารุ่นรับของรางวัลได้นะครับส่ง SMS ชื่อและนามสกุลของคุณเข้ามานะครับทาง 815811530นะครับหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางตามอีเมลด้านล่างของเราตรงนี้นะครับก็มีโอกาสลุ้นรับของรางวัลนั่นคือบัตรรับประทานอาหารจากโรงแรมโซฟิเทลเซ็นทาราแกรนด์ลาดพร้าวนั่นเองนะครับก็เรียกว่ามีโอกาสลุ้นรับไปง่ายๆเลยนะครับท้ายรายการเราแบบนี้ครับต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับในส่วนของสปอนเซอร์ที่แสนใจดีนะครับนั่นคือในส่วนของเซ็นทรัลกรุ๊ปนั่นเองนะครับเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์ที่สนับสนุนรายการเราด้วยดีเสมอมานะครับรวมไปถึง Bangkok Airways Asia Boutique Airline นะครับที่เอื้อเฟื้อในส่วนของการเดินทางทุกทริปเลยนะครับเขามีเรียกว่าเป็น boutique airline แห่งแรกและก็แห่งเดียวในโลกเลยก็ว่าได้นะครับในเอเชียที่สำคัญเลยนะครับและอีกรายหนึ่งนั่นคือ Paragon Emporium และ The Mall Group นะครับที่ให้การสนับสนุนด้วยดีเสมอมานะครับท้ายนี้ครับต้องขอบคุณมากๆสำหรับผมในส่วนของชลาชนและคิบายชิเซโดนะครับหน้าจากแม็กวันนี้รายการเราหมดเวลาลงแล้วติดตามชมใหม่ศุกร์หน้าพรีเมียร์4ทุ่มตรงนะครับแล้วก็ rerun ตลอดทั้งสัปดาห์รวมไปถึง search หาทาง YouTube ได้เพียงพิมพ์คำว่าสวัสดีกรุงเทพวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ